สวัสดีครับ เรื่องราวที่ผมหยิบยกกลับเอามาเล่าในวันนี้มีชื่อเรื่องว่า ทางออกข้างค่ายอาสา ซึ่งเรื่องนี้ครับ คุณผู้เล่าเขาบอกเอาไว้ว่า เขาเคยเจอเมื่อตอนเรียนชั้นปีสาม ตั้งแต่เมื่อประมาณสักสิบกว่าปีก่อน คือในตอนนั้นหลังจากสอบเสร็จในช่วงปิดเทอม ทางคณะที่เขาเรียนอยู่ครับ ได้จัดกิจกรรมเข้าค่ายอาสา ช่วยเหลือโรงเรียนน้องที่ต่างจังหวัด แล้วจากการเข้าค่ายในครั้งนั้นน่ะ มันทำให้เขาพบเจอเรื่องสยองขวัญ จากสิ่งที่อยู่ในสถานที่ตรงนั้น ก็เอาเป็นว่า เดี๋ยวก็เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวผมจะขอแทนตัวเองเป็นผู้เล่าเลย จะได้ง่ายต่อการเล่าแล้วก็ง่ายต่อการฟังด้วย เรื่องราวของผม ต้องขอเล่าย้อนกลับไปในตอนนั้น หลังจากสอบเสร็จในช่วงปีสาม ทางคณะของผมเนี่ย ก็ได้มีการจัดค่ายอาสา แล้วพวกเพื่อนๆในคณะก็ลงชื่อกันไปประมาณสักห้าสิบคน ในครั้งนั้น พวกเรานั่งรถบัสกันไป ซึ่งตอนที่ไป จังหวัดที่พวกเราไปก็เป็นจังหวัดที่ค่อนข้างไกล อยู่เกือบจะสุดเขตชายแดน แล้วทางที่รถบัสเข้ามา รถบัสก็แทบเข้าไปไม่ไหวเลย ทำให้โรงเรียนแห่งนั้น ด้วยความที่เดินทางลำบาก อยู่ในถิ่นทุรกันดาร ก็เลยค่อนข้างเก่าแล้วก็ ทรุดโทรมมากพอสมควร ในตอนที่ไปถึง ตอนนั้นเป็นช่วงที่เด็กปิดเทอมพอดี ที่โรงเรียนก็เลยแทบไม่มีคนเลย แล้วก็มีแค่ครูใหญ่กับครูบางคนที่ออกมาต้อนรับ แล้วก็มีภารโรงอีกบางส่วน มีเด็กอยู่แค่อีกไม่กี่คน ที่บ้านอยู่แถวๆนั้น ได้ออกมาต้อนรับพวกเรา ซึ่งด้วยความเป็นไทยครับ พอไปถึงปุ๊บ ก็ต้องมีพิธีเปิด และพอกล่าวพิธีเปิดเสร็จ พูดคุยต้อนรับอะไรกันไป พวกเราก็แบ่งงานกันว่า ใครจะทำอะไรตรงไหน ใครจะอยู่แผนกโรงครัว ใครจะทาสีใครจะซ่อมห้องเรียนต่างๆ จนเมื่อแบ่งงานกันเสร็จ ลุงภารโรงเขาก็บอกว่า เดี๋ยวจะพาไปดูห้องเรียน ที่เขาจะเปิดให้พวกเรานอนกัน ตอนนั้นเมื่อเดินตามเขาไป ลุงภารโรงเขาก็พาไปที่อาคารหลัก แล้วก็เปิดห้องชั้นล่างให้หมดเลย ซึ่งก็มีอยู่ห้าห้อง เป็นห้องติดติดกันในอาคารเดียวกันนี่แหละครับ พวกเราก็เลยแบ่งกันว่า งั้นผู้หญิงเอาไปสองห้อง ส่วนผู้ชายเอาไปสามห้อง เพราะว่ามีจำนวนมากกว่า แล้วก็แยกกันนอนหญิงชาย วันนั้นหลังจากจับจองที่นอนเสร็จปุ๊บ ต่างคนก็ต่างหามุมถนัดของตัวเอง คือไม่ได้นอนเรียงกันอะไรมากมาย เอาแต่ตามที่ถนัดเลย แล้วแต่ละคนก็เอากระเป๋ามาจองไว้ เอานู่นเอานี่วางแล้วก็ ทุกคนก็ออกไปทำงานกัน ในค่ำวันนั้น หลังจากเลิกทำงานกลับมา พวกเราต่างก็แยกย้ายไปอาบน้ำ เสร็จแล้วก็กลับมาเข้านอน แต่ด้วยความที่มันเป็นค่าย มีคนมากมายอย่างที่ผมบอกครับ ว่ามากันเกือบเกือบห้าสิบคน เพื่อนๆหลายคนก็เลยยังสนุก ตั้งวงดื่มกินกัน แล้วก็ร้องเพลงกันเสียงดัง แล้วด้วยความที่ตอนนั้น ปกติผมเป็นคนไม่ชอบดื่มอยู่แล้ว ก็เลยไม่สนใจ แล้วก็เข้าไปนอนในห้อง แต่ปรากฏว่า ด้วยความที่หน้าห้อง มีเพื่อนนั่งกินกันอยู่หลายคน แล้วทุกคนก็สนุกสนานกัน มันก็เลยทำให้ผมเนี่ยนอนไม่หลับ บางทีหลับก็สะดุ้งตื่น ก็เลยได้แต่นอนพลิกตัวไปมาอยู่แบบนั้น แล้วในตอนนั้นนะครับ ผมนอนอยู่กับเพื่อนอีกคนหนึ่ง ชื่อว่าไอ้จิ๊บ ผมก็เลยหันไปบอกมันว่า เฮ้ย ไอ้จิ๊บ ข้าว่าไปหานอนที่อื่นกันดีกว่า เพราะดูแล้วอ่ะ พวกแม่งคงกินกันถึงเช้า แล้วถ้าหากไม่ได้นอน พรุ่งนี้เช้าตื่นมา สภาพเป็นศพกันหมดแน่ๆ พอผมพูดกับไอ้จิ๊บแบบนั้นปุ๊บ ไอ้จิ๊บเองที่มันอยากนอนแล้ว มันก็เลยเห็นด้วยกับผม ผมก็เลยบอกมันอีกว่า เมื่อตอนกลางวันเนี้ย ผมขึ้นไปซ่อมเพดานอยู่ชั้นบน งั้นเดี๋ยวขึ้นไปนอนข้างบนกันดีกว่า เพราะผมเนี่ยน่าจะไม่ได้ล็อกห้องไว้ด้วย แล้วถ้าไม่มีใครขึ้นไปล็อก ห้องนั้นก็น่าจะยังเปิดอยู่ น่าจะเข้าไปนอนได้ หลังจากนั้น ผมเลยถือกระเป๋า เดินขึ้นไปชั้นสองกับไอ้จิ๊บ แล้วพอขึ้นไปถึงปุ๊บ ก็พบว่า ห้องเรียนที่อยู่บนชั้นสอง ถัดจากห้องริมบันไดเข้าไป ประตูไม่ได้ล็อกจริงๆผมกับไอ้จิ๊บก็ยิ้มเลย คือโอเคแล้ว อย่างน้อยคืนนี้ก็มีที่นอน ก็เลยเข้าไปนอนในห้องห้องนั้น ในตอนที่ผมนอน คือถึงแม้ว่า เสียงมันจะไม่ได้เงียบมากอะไร แต่ก็ดีกว่าข้างล่าง ก็เลยทำให้ผม นอนหลับสนิทพอสมควร คืนนั้นหลังจากที่นอนหลับไป พอตื่นเช้ามา ผมก็เห็นว่า ไอ้จิ๊บมันก็เพิ่งตื่นเหมือนกัน แต่ในตอนนั้นนะครับ อยู่ๆไอ้จิ๊บเนี่ย มันก็หันมาถามกับผมว่า เมื่อคืนเนี่ย ผมจะชวนมันไปไหน พอดีว่ามันง่วง มันเลยไม่ได้ลุกไป ซึ่งพอหลังจากที่ไอ้จิ๊บถามแบบนั้นปุ๊บ ผมก็งงมากเลย เลยบอกกับมันไปว่า ผมไม่ได้จะไปไหนเลย และผมไม่ได้ชวนอะไรมันด้วย แล้วผมเนี่ย ก็เพิ่งตื่นขึ้นมาเหมือนกัน หลังจากเหตุการณ์นั้น พวกเราก็ไม่ได้คิดอะไรกัน ก็ออกไปทำงานกันตามปกติ ทำนู่นทำนี่กันไป จนกระทั่งถึงช่วงเย็น พอทำงานเสร็จแล้ว เพื่อนในค่ายหลายๆคน ก็เอาอีกแล้วครับ ก็เริ่มตั้งวงดื่มกินกัน ผมก็เลยชวนไอ้จิ๊บ บอกว่าเฮ้ย ถ้าแบบนั้น พวกเราขึ้นไปนอนชั้นบนเหมือนเดิมดีกว่า ในเย็นวันนั้นก็เลยขึ้นกันมา ซึ่งไอ้จิ๊บเองก็บอกว่า เมื่อคืนมันหลับสบายดี มันก็เลยตามผมขึ้นไปนอนที่ชั้นสอง จนเมื่อตื่นเช้ามา ก็ปรากฏว่า มันเอาอีกแล้วครับ คือไอ้จิ๊บบอกกับผมว่า เมื่อคืนขอโทษที ที่ลุกไปด้วยไม่ไหว แล้วเดี๋ยวคืนนี้ ชวนข้าไปอีกทีก็แล้วกัน เดี๋ยวข้าจะไปด้วย พอผมได้ยินแบบนั้น คือมันเป็นครั้งที่สองแล้ว ผมเลยถามกับมันว่า จะไปไหนวะ แล้วใครชวนไปไหนยังไง ผมเนี่ยไม่รู้เรื่องเลย แล้วก็นอนอยู่กับมันเนี่ย หลับสนิทตั้งแต่หัวค่ำจนถึงเช้า วันนั้นก็ทำหน้างงๆ แต่ก็ไม่ได้ทำอะไรต่อ และพวกเราก็ออกไปทำงานกันเหมือนเดิม จนเวลาผ่านไปถึงเที่ยงถึงบ่าย พอตกค่ำ พวกเราก็อาบน้ำกลับมานอนเหมือนเดิม โดยที่ขึ้นมาชั้นสองนี่แหละ เพราะว่ามันเงียบดี ในคืนนั้น หลังจากที่พวกเรานอนหลับไป ซึ่งคืนนี้เป็นคืนที่สามแล้ว และผมเองเหนื่อยมาก ก็เลยนอนหลับสนิทเลย แล้วหลังจากที่ผมหลับไป จนเมื่อตื่นเช้าขึ้นมา ผมก็พบว่า ไอ้จิ๊บเนี่ย มันตื่นขึ้นมาก่อนผม แล้วมันก็ถามกับผมว่า เฮ้ย เมื่อคืนนี้ที่ไหนวะ เพิ่งรู้ว่าแถวนี้มีป่าแบบนั้นด้วย แล้วเขาเรียกว่าป่าอะไร แม่งโคตรมืดเลย แต่สวยมากๆแล้วเอ็ง รู้จักป่าตรงนั้นได้อย่างไร พอได้ยินแบบนั้นปุ๊บ ผมก็ทั้งงงทั้งตกใจ ก็เลยถามมันกลับไปว่า เฮ้ย ป่าอะไร ป่าอะไรของเอ็งวะ เมื่อคืนนะข้าไม่ได้ไปไหนเลย ข้านอนหลับอยู่ที่นี่ทั้งคืน แล้วก็เพิ่งตื่นขึ้นมานี่แหละ คือจากสิ่งที่ไอ้จิ๊บถาม ผมงงมากจริงๆครับ เพราะเมื่อคืนผมไม่ได้พามันไปไหน แล้วก็เพิ่งตื่นขึ้นมาจริงๆ ก่อนที่ไอ้จิ๊บจะถามอีกว่า แล้วเมื่อคืนเนี่ย มันกลับมาได้ยังไง เพราะมันจำอะไรไม่ได้เลย แล้วผมเอาเหล้าเอาอะไรให้มันกินหรือเปล่า คือยิ่งพอได้ฟังแบบนั้นนะครับ ผมก็ยิ่งงงหนักมากกว่าเดิมอีก ว่าจิ๊บมันพูดเรื่องอะไรของมัน อีกใจหนึ่งก็คิดว่า มันอาจจะละเมอ หรือว่าฝันถึงอะไรหรือเปล่า ผมก็เลยบอกมัน ว่าทางนั้นคืนนี้ตอนกลับเข้ามานอน เดี๋ยวสวดมนต์ก่อนนอนกันสักหน่อย จะได้ไม่ฝันถึงอะไรแบบนี้อีก ในช่วงสายวันนั้น พวกเราก็ออกไปทำงานตามปกติ ไปซ่อมนู่นซ่อมนี่ทาสีอะไรกันไป จนถึงค่ำวันนั้น ถึงตอนที่กลับเข้ามานอน ซึ่งตัวไอ้จิ๊บเอง มันน่าจะเหนื่อยมันก็เลยกลับเข้ามาก่อน และพอกลับมาถึงปุ๊บ มันก็หลับไปก่อนผม คือที่นัดกันไว้ว่า เดี๋ยวจะสวดมนต์ก่อนนอน ก็เลยไม่ได้สวด แล้วตัวผมเอง คือไม่รู้นึกยังไงหรือว่าคิดยังไงเหมือนกัน แต่ผมกลับรู้สึกว่า ในคืนนี้ผมอยากดื่มสังสรรค์ขึ้นมา อยากจะไปนั่งเล่นกับเพื่อนสักหน่อย ขอสักสองสามแก้ว แล้วเดี๋ยวค่อยกลับขึ้นมานอน ผมก็เลยเดินกลับลงไป ไปนั่งเล่นกับเพื่อนที่อยู่ชั้นล่าง แต่ในคืนนั้นนะครับ พอนั่งกินไปกินมา ผมเชื่อเลยว่าฟิลเนี่ย คุณผู้ฟังน่าจะเคยเป็นเหมือนกัน คือพอแก้วแรกปุ๊บ มันจะขมๆหน่อย แต่พอแก้วที่สองที่สาม พอเริ่มกลืมๆอ่ะ โอ้โห หวานเจี๊ยบ ผมก็เลยนั่งอยู่แบบนั้น นั่งติดลมไปกินไปกินมา และพอรู้สึกตัวอีกที ผมก็ดื่มไปแล้วหลายแก้ว ถึงช่วงประมาณเที่ยงคืนกว่า ที่ผมรู้สึกว่า ผมเริ่มไม่ไหวแล้วเริ่มเมามากแล้ว ก็เลยขอตัวกลับขึ้นมานอน แล้วตอนที่เดินกลับขึ้นมา ผมก็เห็นว่าไอ้จิ๊บมันนอนหลับอยู่ ผมก็ไม่สนใจ และก็ค่อยๆเดินเข้าไปเงียบๆไปนอนอยู่ตรงที่นอนของผม แต่คุณผู้ฟังครับ ในช่วงกลางดึกคืนนั้น ด้วยความที่ผมดื่มไปหลายแก้ว ผมก็เลยรู้สึกปวดฉี่ และพอผมตื่นขึ้นมาปุ๊บ พอดูเวลาก็เห็นว่า เป็นเวลาประมาณสักตีสองกว่า คือเพิ่งหลับไปประมาณสักสองชั่วโมงเอง แล้วอะไรทราบไหมครับ ตอนที่ผมกำลังจะเดินออกจากห้อง จะลงไปเข้าห้องน้ำข้างล่าง แล้วพอผมหันหลังกลับไป ผมก็พบว่า ไอ้จิ๊บอะครับ มันไม่ได้นอนอยู่ในห้อง พอเห็นแบบนั้นปุ๊บ ผมก็รู้สึกงง แต่ก็คิดว่า ไอ้จิ๊บน่าจะเดินไปเข้าห้องน้ำ แล้วถ้าผมรีบเดินตามไป ก็คงไปเจอมันอยู่ที่นั่นแหละ แต่ปรากฏว่า พอผมเดินไปถึงห้องน้ำ ผมก็มองหา ดูห้องนู้นห้องนี้ แต่ผมเนี่ย กลับไม่เจอไอ้จิ๊บ และก็ที่ห้องน้ำ มีผมอยู่แค่คนเดียว ตอนนั้นก็งงๆ แต่พอไม่เห็นไอ้จิ๊บปุ๊บ ผมก็ทำอะไรไม่ได้ ก็เข้าไปทำธุระ จนเมื่อทำเสร็จปุ๊บ ผมก็รีบเดินกลับมา แต่พอมาก็ไม่เห็นใคร รวมทั้งเพื่อนที่นั่งดื่มกินกันอยู่ ปกติจะนั่งกันถึงเกือบเช้า แต่ในคืนนั้นนะครับ ทุกคนก็น่าจะไม่ไหวแล้ว ก็เลยเข้าไปนอนกันหมด ซึ่งตัวของผมเอง ก็คิดว่า ไอ้จิ๊บมันอาจจะลงมานั่งดื่มกินเหมือนกัน และพอกินเมาเสร็จปุ๊บ น่าจะขึ้นไปไม่ไหว ก็เลยนอนกับเพื่อนอยู่ที่ห้องชั้นล่าง ผมก็ไม่สนใจแล้ว ทั้งง่วงทั้งปวดหัว ความเมาก็ยังเมาอยู่ ผมก็เลยเดินกลับขึ้นไปชั้นบน แล้วก็เข้าไปนอนอยู่คนเดียว ตอนนั้นผมหลับวูบเดียวเลย พอตื่นเช้ามา ก็พบว่า ผมยังไม่เห็นไอ้จิ๊บ ก็เลยลุกออกไปล้างหน้าแปรงฟัน เพื่อจะทำงานต่อ แต่ในตอนนั้นนะครับ ขณะที่ผมกำลังจะถามเพื่อนว่า มีใครเห็นไอ้จิ๊บบ้าง แต่ผมก็เห็นว่า ไอ้จิ๊บเนี่ย มันเดินอยู่นอกโรงเรียน คือไปเดินทาสีอยู่กับเพื่อนอีกกลุ่มหนึ่ง ที่กำลังทาสีกำแพงโรงเรียน แล้วก็เดินวนไปวนมา วุ่นวายอยู่กับพวกเพื่อนที่ทาสี อยู่ข้างนอกโรงเรียนแบบนั้น ตอนนั้นผมก็แอบคิดเหมือนกัน ว่าเฮ้ย มันเป็นอะไรของมันวะ หรือมันโกรธอะไรผมหรือเปล่า ตะโกนเรียกมันก็ไม่ตอบ ผมก็ช่างมัน ไม่สนใจ แล้วก็กลับไปทำงานของตัวเอง จนถึงในคืนนั้น ซึ่งเป็นคืนที่ห้าแล้วที่พวกเรามาอยู่ที่ค่ายกัน พอถึงเวลานอน ที่ผมขึ้นไปนอนบนชั้นสองเหมือนเดิม แต่ปรากฏว่า ไอ้จิ๊บเนี่ยครับ มันไม่ขึ้นมา แล้วก็ไม่รู้ว่า มันไปนอนที่ไหน แต่ด้วยความง่วงด้วยความเหนื่อยมาก ผมก็ไม่สนใจแล้ว ก็เลยนอนหลับไปคนเดียว แล้วก็คิดว่า ถ้ามันโกรธอะไร ก็คงจะเป็นเรื่องที่ ผมแอบลงไปกินคนเดียวไม่ได้ปลุกมันลงไปด้วย แต่ก็ช่างมัน เดี๋ยวค่อยไปเคลียร์กันดีกว่า เพราะเรื่องเนี่ย มันเล็กน้อยมาก จนในกลางดึกคืนนั้น หลังจากที่ผมนอนหลับไป ก็ปรากฏว่า อยู่ๆผมรู้สึกเหมือนกับว่า มีคนมาสะกิดผม พยายามปลุกให้ผมตื่น แล้วพอผมตื่นขึ้นมา ผมก็พบว่า คนที่มาปลุกผมเนี่ยก็คือไอ้จิ๊บ แล้วพอผมตื่นขึ้นมาปุ๊บ มันก็พูดกับผมว่า มันไม่น่าไปเลย มันนึกว่าผมเป็นคนชวนมัน แต่ถึงอย่างนั้น มันก็อยากลองพาผมไปดู อยากจะให้ผมเห็นว่าที่ตรงนั้น มันสวยมากขนาดไหน พอผมตื่นขึ้นมาตอนนั้น หลังจากที่เห็นว่าไอ้จิ๊บเนี่ยมันพูดจริงจังมาก แล้วผมกลัวมันจะโกรธอีก ผมก็เลยเดินตามมันไป แล้วเอาเข้าจริงๆก็คือ ผมก็อยากรู้เหมือนกัน ว่ามันหมายถึงอะไรกันแน่ แล้วอยู่ตรงนี้มาสี่ห้าคืน ไอ้จิ๊บพูดถึงตรงนี้ทุกวัน จนในคืนวันนั้น ถึงตอนที่มันชวนผมไปเอง ผมก็เลยตามมันไป ในตอนที่ผมลุกเดินตามมันไป ก็พบว่า ไอ้จิ๊บเนี่ยพาเดินลงไปข้างล่าง แล้วก็เดินไปข้างๆโรงเรียน ไปหยุดอยู่ตรงบริเวณข้างกำแพง แล้วผมเห็นว่า บริเวณตรงนั้นนะครับ มันมืดหมดเลย คือมืดจนแทบมองไม่เห็นอะไรเลย ก่อนที่ไอ้จิ๊บเนี่ย มันจะชี้ให้ผมดู ผมถึงได้เห็นว่า ข้างกำแพงโรงเรียนตรงนั้นนะครับ มันมีทางเดินเล็กๆอยู่ทางหนึ่ง เป็นทางเดินผ่านป่าหญ้าเข้าไป พอเห็นแบบนั้นปุ๊บ ไอ้จิ๊บก็เดินนำหน้าผมเข้าไปเลย แล้วพอหลังจากเดินตามไปได้สักพักหนึ่ง ผมก็เห็นว่า บริเวณด้านในนั้นนะครับ มันคืออะไรก็ไม่รู้ ลักษณะมันเหมือนเป็นป่ามืดๆมองไปทางไหนก็ดำมืดไปหมดเลย แต่ทว่า ตามต้นไม้หรือว่าอะไรสักอย่าง มันประดับด้วยไฟสีส้มๆแดงๆแล้วก็มีแต่หมอกควันคละคลุ้งไปหมด จนสุดท้ายครับ ผมได้เห็นว่าข้างในนั้น มีโต๊ะจีน เป็นโต๊ะอาหารตั้งอยู่ประมาณสักสิบโต๊ะ แล้วแต่ละโต๊ะก็จะมีคนนั่งประจำอยู่ คือเหมือนกับเป็นชาวบ้านเป็นอะไรพวกนี้ครับ กำลังจัดงานแล้วก็ มานั่งกินอาหารโต๊ะจีนอยู่ด้วยกัน คือพอผมเห็นแบบนั้น ผมยอมรับเลยว่า ผมนี่งงมากเลย ที่เห็นคนมากมาย มานั่งกินโต๊ะจีนอยู่ในความมืด และก็กินในช่วงเวลาที่ดึกแบบเนี้ย ก่อนที่จะเห็นอีกว่า ตัวของไอ้จิ๊บเอง มันก็นั่งลงไปที่โต๊ะอาหารกับพวกเขา แล้วพอมันนั่งปุ๊บ ผมก็เห็นว่า ชาวบ้านหลายๆคนที่นั่งกินกันอยู่ ก็มองมาที่ผม แล้วก็บอกให้ผม ลงไปนั่งตรงที่ว่าง แล้วก็ร่วมกินกับพวกเขา คือพอผมเห็นแบบนั้นปุ๊บ แล้วมีโต๊ะตัวหนึ่ง มีเก้าอี้ว่างเหลืออยู่หนึ่งที่พอดี ผมก็เลยนั่งลงไป แล้วพอนั่งลงไปก็เห็นว่า อาหารที่อยู่บนโต๊ะนั้นน่ะ มันเป็นแค่อาหารถ้วยเล็กๆขนาดประมาณเท่าถ้วยน้ำจิ้ม และก็เป็นถ้วยสีฟ้าๆเขียวๆมีพวกกับข้าวมีข้าวสวย มีขนมอะไรต่างๆอยู่มากมาย และก็วางเรียงกันอยู่หลายถ้วย แล้วพอผมมองอาหารพวกนั้น มันมีสิ่งที่แปลกอยู่อย่างหนึ่ง คือผมรู้สึกว่า อาหารที่พวกเขากำลังกิน มันเหมือนกับอาหารที่ผมกินในค่ายเลย เหมือนกับที่อาจารย์กับที่เพื่อนแผนกโรงครัวทำ แล้วอาหารพวกนั้น มัน มันชัดมากๆเลยครับว่า เป็นอาหารที่ผมกินมาตลอด สี่ถึงห้า วัน ตอนนั้นผมก็งง แต่ก็ทำอะไรไม่ถูกก็เลยหยิบช้อน คือกะว่า จะลองตักกินดูสักคำหนึ่ง แต่ในตอนที่จะตัก ก็มีคนคนหนึ่ง เป็นผู้ชายที่นั่งอยู่ที่โต๊ะเดียวกันนี่แหละ ลักษณะเขาก็แต่งตัวโทรมๆ ผิวหนังเหี่ยวย่นไปหมด ใส่เสื้อลายทางเก่าๆ ใส่หมวกงอบเหมือนกับเป็นชาวบ้าน แล้วอายุน่าจะประมาณสักห้าสิบหกสิบ เขาก็หันมามองหน้าผม แล้วก็พูดกับผมว่า เอ็งกลับไปเถอะ ยังไม่ถึงเวลาของเอ็ง เอ็งอย่ามาอยู่ที่นี่เลย แล้วพอผมได้ยินแบบนั้น ผมไม่รู้เหมือนกันว่าทำไม แต่ผมขนลุกซู่เลย ก็เลยรีบลุกออกมา แล้วก็เดินหันหลังกลับมาทางเดิม แล้วตอนนั้นนะครับ ตอนที่ผมเดินออกมาได้ประมาณสักครึ่งทาง ผมได้ยินเสียงของไอ้จิ๊บ คือไอ้จิ๊บเนี่ย มันตะโกนเรียกผมจากข้างหลัง แล้วมันก็ถามกับผมว่า เอ็งไม่ไปกับข้าแล้วเหรอ แต่ก็ดีแล้ว เอ็งกลับไปเถอะ แล้วถ้ากลับไปแล้ว เอ็งช่วยพาข้ากลับไปหาแม่ด้วย ความรู้สึกของผมตอนนั้นคือ มันเหมือนกับล่องลอยไปหมดเลย จิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัว มันวูบวาบบอกไม่ถูกครับ ผมก็เลยเดินกลับเข้าไปในโรงเรียน ไปถึงก็ขึ้นไปที่ชั้นสอง แล้วก็เข้าไปนอนในห้องเรียนเหมือนเดิม จนเวลาผ่านไปถึงตอนเช้า ผมเนี่ยสะดุ้งตื่นขึ้นมาเลย แล้วก็พบว่า ผมเองนอนอยู่คนเดียว แล้วพอเห็นแบบนั้นปุ๊บ ผมเลยเดินลงไปข้างล่าง ลงไปถึงก็ล้างหน้าแปรงฟัน เตรียมตัวจะออกไปทำงาน แต่เมื่อออกไปถึง เพื่อนหลายคนก็เข้ามาถามว่า ไอ้จิ๊บหายไปไหน ไม่เห็นตั้งแต่เมื่อวานแล้ว เช็คชื่อก็ไม่มา ผมก็เลยบอกว่า มันออกไปกินเหล้ากับชาวบ้านมั้ง คือมันยังอยู่แหละ เมื่อวานก็ยังทาสีอยู่ข้างนอก งั้นเดี๋ยวลองไปถามเพื่อน แผนกที่ทาสีข้างนอกดู แต่อะไรทราบไหมครับ พอผมพูดแบบนั้นปุ๊บ เพื่อนคนที่ยืนอยู่ตรงหน้าของผม ที่เป็นคนเช็คชื่อเนี่ย มันก็บอกว่า เฮ้ย มันนี่แหละ แล้วทากันอยู่แค่ไม่กี่คนเอง เพราะว่าแดดมันร้อน แล้วก็มีแค่เพื่อนในกลุ่มของพวกมันที่สนิทกัน คือไอ้จิ๊บอะ ไม่ได้อยู่ข้างนอกกับพวกมันแน่นอน ตอนนั้นผมก็อึ้งเหมือนกัน เพื่อนก็เลยถามผมต่อว่า แล้วที่ผมบอกว่า ไอ้จิ๊บไปกินเหล้ากับชาวบ้าน มันไปทางไหน ถึงตอนนั้นผมก็เลยต้องพยายามตั้งสติ รวบรวมความคิด แล้วก็คิดขึ้นมาได้ว่า มันออกไปทางข้างโรงเรียน ออกทางออกเล็กๆอ่ะ ตรงที่อยู่ใต้ต้นหูกวาง แล้วก็เดินผ่านป่าหญ้าไปประมาณสักครึ่งกิโล คือเหมือนตรงนั้นเขามีงาน จัดโต๊ะจีนกินเลี้ยงกันอยู่ แล้วพอผมบอกแบบนั้นปุ๊บ เพื่อนก็เลยบอกว่า ให้ผมพาไปดูหน่อย ว่าออกไปตรงไหนอย่างไร แล้วมันออกมาได้ยังไง ผมก็เลยเดินพาเพื่อนๆไป แต่พอไปถึงตรงข้างรั้วครับ ผมก็แทบช็อก เมื่อผมได้พบว่า ทางออกที่ผมรู้สึกว่า ผมได้ออกไปเมื่อคืน มันมีทางเล็กๆอยู่จริงๆ แต่ทางออกตรงนั้นนะครับ มันเป็นประตูเหล็ก แล้วก็ล็อกกุญแจ ไม่ได้เปิดโล่งเหมือนเมื่อคืน แล้วพอผมชะเง้อดู พอมองลอดรูข้างรั้วออกไป ผมได้เห็นเลยครับว่า ทางเดินผ่านป่าหญ้าตรงนั้น มันไม่มีอยู่จริง แล้วทุกที่ทุกบริเวณตรงนั้นเลย มันมีแต่หญ้าขึ้นรกหมด จนแทบมองไม่เห็นอะไรเลย พอเห็นแบบนั้นปุ๊บ ผมเริ่มงงแล้วครับว่า ตกลงเมื่อคืนผมฝัน หรือว่าผมเดินออกไปจริงๆ แต่เมื่อมองขากางเกง ก็พบว่าที่กางเกงขายาวของผม มันมีพวกดอกหญ้า มีเศษดินโคลนมีเศษหญ้าติดอยู่จริงๆ แต่ผมก็ไม่รู้หรอกครับ ตอนนั้นรู้สึกไม่สบายใจมาก เลยบอกกับเพื่อนว่า พวกเราออกไปดูกันดีกว่า ปีนข้ามรั้วกันออกไปเลย เดี๋ยวผมจะนำไปเอง ทำให้หลังจากนั้น ก็เลยปีนข้ามรั้วกันไป แล้วผมเนี่ยก็พยายามแหวกหญ้า พยายามเดินเข้าไปในป่า แล้วพวกเราก็พบว่าที่ข้างในนั้น มันมีอยู่จุดหนึ่ง เหมือนกับเคยมีคนเดินมาก่อนจริงๆแล้วน่าจะเป็นคนที่เพิ่งเดินมาไม่นาน คือแหวกหญ้าเป็นทางเข้าไป แล้วก็เข้าไปลึกขึ้นเรื่อยๆ แล้วพอหลังจากเข้าไปครับ ตอนนั้นผมพบว่า พวกเราเนี่ยเข้าไปเจอบ่อน้ำ ลักษณะเหมือนเป็นบึงขนาดใหญ่ และพอทุกคนไปถึงปุ๊บ ทุกคนก็ช็อกเลยครับ เมื่อได้พบว่า ไอ้จิ๊บเพื่อนสนิทของผม นอนคว่ำหน้าอยู่ในน้ำ โดยที่ตัวอยู่บนพงหญ้า แต่หัวของมันได้จมลงไปในน้ำ ตอนนั้นผมช็อกมากเลย เพื่อนทุกคนก็ช็อกกันหมด จนรีบกลับมาบอกอาจารย์ บอกคุณครูที่อยู่ในโรงเรียน จนสักพักหนึ่ง พวกเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เข้ามากัน แล้วก็ช่วยกันกู้ศพขึ้นมา แล้วพวกเราก็พบว่า ศพศพนั้นนะครับ มันก็คือไอ้จิ๊บจริงๆ สรุปผลในตอนนั้นก็คือ ไอ้จิ๊บเนี่ย จมน้ำเสียชีวิตจริงๆแล้วเสียไปตั้งแต่คืนที่สี่ ตอนที่ผมเห็นว่ามันหายไป คือไม่มีใครรู้เลยครับ ว่าทำไมไอ้จิ๊บเนี่ยถึงไปจมน้ำ แล้วห่างจากโรงเรียน ไปเกือบเกือบครึ่งกิโล รวมทั้งเดินเข้าไปในป่าหญ้าด้วย แล้วที่สำคัญก็คือ ตัวของมันนะครับ ไม่มีทั้งบาดแผล ไม่มีร่องรอยการต่อสู้ คือเหมือนกับว่ามันออกมาเอง โดยที่ไม่มีใครทำร้ายมันเลย ผมไม่รู้แล้วว่า สิ่งที่ผมเห็นน่ะคืออะไร รวมทั้งที่เห็นว่ามันเดินทาสีอยู่ข้างนอก มันคืออะไร ทั้งทั้งที่มันตายไปแล้ว รวมทั้งที่มาปลุกผมเมื่อคืน และชวนผมออกไป คือเหมือนกับจะให้ผมไปด้วย แต่โชคดีที่ว่า พอผมไปนั่งร่วมโต๊ะกับเขา แล้วกำลังจะตักอาหารกิน แต่มีชายแก่คนหนึ่ง บอกให้ผมกลับมา ผมก็เลยได้กลับมา แล้วสิ่งที่น่าขนลุกอีกอย่างหนึ่งก็คือ ที่บริเวณข้างกำแพงโรงเรียนตรงนั้นนะครับ ไอ้ตรงที่ผมคิดว่า ผมได้เดินออกไปเมื่อคืน รวมทั้งกลับมาตอนเช้า คือบริเวณตรงนั้น มันคือบริเวณที่เพื่อนในค่าย ตักอาหารใส่ถ้วยเล็กๆแล้วเอาไปวางเซ่นไหว้เจ้าที่ เซ่นไหว้สัมภเวสีตรงนั้น คือทำตั้งแต่วันแรกที่มาเลย แล้วอาหารพวกนั้นนะครับ ก็เป็นอาหารถ้วยเล็กๆที่ใส่ถ้วยสีเขียวๆฟ้าๆเหมือนกับที่ผมเห็นอยู่บนโต๊ะจีน ตอนที่ผมเดินออกไปเมื่อคืน แต่ในท้ายที่สุดแล้วครับ ผมก็ไม่รู้ว่า เกิดอะไรขึ้นกับไอ้จิ๊บบ้าง แล้วสิ่งที่ผมเห็นเหล่านั้น ที่นั่งกินโต๊ะจีนคืออะไร แต่ผมคิดว่า ไอ้จิ๊บเนี่ยครับ น่าจะโดนผีพาตัวไป อาจจะเอาไปเป็นตัวตายตัวแทน หรือเอาไปทำอะไรสักอย่าง โดยที่มาหลอกมันมาปลุกมันทุกคืน แต่มันเอง คิดว่าเป็นผม จนสุดท้ายครับ ไอ้จิ๊บมันเลยยอมออกไป แล้วก็ไปเสียชีวิตอยู่ที่บ่อน้ำตรงนั้น คือจากเรื่องทั้งหมด ผมเองเสียใจมากๆเลย เพราะถ้าหากว่า ผมเอะใจ แล้วทำอะไรสักอย่างทัน ไอ้จิ๊บคงไม่ต้องออกไปเสียชีวิตแบบนั้น แล้วหลังจากนั้น ผมก็เลยทำตามสัญญา คือตอนที่ผมกลับมา แล้วไอ้จิ๊บพูดตามหลังผมมาว่า ให้ช่วยพามันกลับไปหาแม่ด้วย ผมก็เลยทำตามนั้นก็คือ ให้ผู้ใหญ่ที่อยู่แถวๆนั้นนะครับ ที่พอจะมีวิชาอาคม ช่วยทำพิธีเชิญวิญญาณไอ้จิ๊บกลับบ้าน เพื่อพามันกลับไปหาแม่ของมัน แล้วตัวของผมเอง ก็เล่าเรื่องทุกอย่าง ให้แม่ของมันฟังด้วยตัวเอง และก็นั่นแหละครับ นี่คือเรื่องราวทั้งหมด ที่ผมหยิบยกกลับเอามาเล่าให้ฟังกันในวันนี้ ซึ่งถ้าหากผิดพลาดประการใด ผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณที่รับฟังกันมาจนจบด้วย สวัสดีครับ